สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เฮ้ยฝนไม่เอา โอ้ยับประเตนให้ บอโบสครับบอโบสเสียโบส โบสดือใด นี่ครับอยู่กับทีมงานเสียหก โอ้ขุดสองคันเลยครับงานนี้ โอ้โหดู <laughs> รีแมปจากไหนเนี่ย โอ้โห เอา สายควันสายควัน อยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับ มาได้คิวคันไหนก็เข้าคันนั้น โอ้ผมว่าปั๊มโซล่าไปแล้วเนี่ย น่าจะเป็นกับปั๊มโซล่าแหละแบบนี้ โอ้ลมค่อนข้างแรงครับ ตัวนี้นี่เปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะ ก็ใช้เครื่องรุ่นเก่าแหละรุ่นที่ติดมากับรถครับ ตอนแรกก็เป็นหกสูบ หก บี บี หรือเปล่า หก บี บี ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้า โอ้ สามหกศูนย์ต้องอายครับเมื่อเจอ คันนี้ <laughs> เจ้าสมพงษ์ก็ตัวเดินเสียครับตัวเดินแตก คนขับรูหูใหญ่แต่ว่า เจาะรูเริ่มเลยครับ พอแล้วพอแล้ว โอ้ยังครับยังยังยัง โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย ไป ไปดูเจ้าสมพงษ์หน่อยครับตัวเดินแตกครับต้องค้ำเดิน งานเยอะครับทีมงานนี้ งานดีเงินดีงานเยอะ การเงินไม่ต้องห่วงครับไม่มีติดครับ นี่รุ่นเดียวกันครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องเดิมนะครับ ซี บี ดี สี่สูบ เอ๊ะทำไมมันช้าๆไหม ปกติมันฟืดฟาดกว่านี้นะ อ้าวอ้าวอ้าวคนขับใหม่หรือเปล่าเนี่ย งืองืองะงะครับ control นิ่มไปหรือเปล่า ช้านะ ปกติมันเร็วกว่านี้นะ น่าจะคนขับใหม่ครับ ยังไม่ชินเท่าไหร่ไป เออ ใส่เอกใส่เอก ทำไมมันช้าแท้ พอแล้วโอ้ย ทำไมใส่ดินไปแต่ฝั่งนู้นเลยไหมดู มันล่วงไปฝั่งนู้นหมดเลย อู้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  อู้ เออ ขึ้นบ่ออย่างโหดครับลูกพี่ สวัสดีครับโอ้ใครขับล้อเดี๋ย อันนี้มาช่วยตักครับก็จะได้ค่าตักครับ โอ้ยเสียหกนี่เองครับ ถึงว่าเนี่ยงึกงึกงักงัก พิการทั้งสองเลยครับงานเนี่ย แต่ว่าตัวนั้นยัง ขุดได้อยู่ครับ ค้ำเดินเอา เปลี่ยนมือแล้วครับ มืออาชีพ ขุดลึกไม่อั้นครับโซนนี้ เอาได้เอา เพราะว่าเขาต้องการใช้น้ำเยอะครับ อะไร ทำไมใส่แค่นั้น อ๋อ หรือว่า เมื่อกี้ทำไมเขาเหมือนว่าให้ไปแล้วอ่ะ โอ้ยังยังยัง นี่ครับ สมัยเด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนู้นฝนตกแล้วนะ งานเยอะครับงานเร่งด้วยทำไม่ทันครับ
เป็นไงล่ะ อยากกินงานหมู ไอ้พวกเอาเปรียบ เพื่อนเพื่อนเป็นไงล่ะ
อะไร
บอกเขาอยากกินงานหมูใกล้ๆเป็นไงล่ะ
อ๋อ รถรถพังเพราะกินงานหมูอ่ะ
เออกินงานหมูแอบกินงานหมูคนเดียวสิ
เออ นี่แหละเนาะ
เออ
งานไกลก็ไม่วิ่ง
ฮะ
วิ่งงานใกล้
เออกินงานใกล้ไง
รถบริษัทวิ่งงานใกล้
อยากกินงานหมูเป็นงานเลย
เออ รถร่วมวิ่งงานไกล <laughs> ยับนะท่า
เปลี่ยนตะกระบอกกันได้แล้ว
เปลี่ยนแต่กระบอกซื้อกระบอกก็เปลี่ยน
เปลี่ยนตะกระบอกกันได้แล้วรถมึงอ่ะ
อืม
คันมึงบ่เฮ็ดแบบเฮ็ดพ่อใส่งานนะ
ซื้อกระบอกก็เปลี่ยนก็จบแล้ว
ทางกันซี่ออกขึ้น
พอแล้ว มา โอ้ยเกือบอยู่อ่ะ อืม เกือบอยู่ครับ เอารอชมสามหกศูนย์ครับ จะขึ้นไหวไหมนี่ อู้ดูตูดมันห้อยมากเลยดูดิ ขายาวมากเลย เอาเต็มแล้วมา เมื่อกี้มะนาวยังจะไม่รอดครับคันนี้จะรอดไหม อืม เออเออโอ้โห สุดจัดครับ อืม พ่นพิษใส่คนถ่ายคลิปเต็มๆครับ ดูคนขับครับดูหูครับสุดจัดครับ โชว์หูหน่อยลูกเพ่ โชว์หูหน่อย โอ้ โอ้รถเริ่มมากันเยอะแล้วครับตอนนี้ ไล่ตูดกันมาเลย โอ้ยตะลุม ยกสี่สูบของแท้ใส่เลยจบ โอ้โห โอ้ย แต่ก็ราคาหนักเหมือนกันนะ ตะตุงซื้อมาใส่นี่เท่าไหร่นะแสนกว่า เชียงกง แสนเจ็ดหรือเปล่า อู้ ตอนนี้ขุดพร้อมกันแล้วนะครับ <laughs> ไหวไหม <laughs> เออ ยังพอไหวครับ ยังพอสู้ได้ ท่านเทวดาคงไม่มาครับวันนี้ น่าจะลางานครับ เหมือนฝนทิ้งช่วงครับ ตกอีกทีน่าจะไปตกนู่น มิถุนา แล้วอะไรอีกวะมิถุนาแล้วอะไร มิถุนา กันยาแล้วเปล่า พอแล้วไป มามาลูกพี่ สองคันนี้นี่ส่วนที่เหมือนกันน่าจะเป็นตัวเดินนะ ใบแท็กใบแท็ก ใบแท็กน่าจะเท่ากัน บูมอาร์มก็เท่ากัน แต่ต่างกันที่เครื่องครับ เครื่องเก่ามีปัญหาเพราะว่าไอตัวดูดน้ำมันอ่ะ มันพังครับ มันเลยไม่ดูดน้ำมันน้ำมันเครื่องอ่ะ เขาเรียกอะไรฝักบัวใช่ไหม ที่อยู่ในท้องอ่างอ่ะมันไม่ดูดน้ำมันขึ้นมาเลี้ยง เลยพัง เอาเยียบ ไหวเปล่าอ้าวอยู่เลยครับโอ้ เอา เยียบ ทางพังแล้ว โอ้ แจ๋ว ปิดท้ายกับรถบอโบ๊ทครับ เฮ้ยถอยไปเลย ย้ำทางเลย ร้อยเก้าห้าเทอร์โบ รอชมความแรงครับตอนขึ้นบ่อ ยังคงความรอครับคันนี้ แต่ถังน้ำมันนี่บุบแล้วครับ สายยุ่น แต่งแบบเรียบๆครับ ไม่รก ไอ้โบ๊ททำอะไรเนี่ยอย่าดิ <laughs> ไหนโชว์หน่อยดิ กล้าโชว์เปล่า <laughs> นี่แหละบังฝุ่นครับประโยชน์ของบังฝุ่น เออ โบดโบด โบด โอ้วายด้วยเปล่า ขึ้นเบาๆไม่ต้องเหยียบเด้อ
ไม่ไหว
เย้
ใจโต
ร้อยเก้าห้าเทอร์โบไม่ไหวได้ยังไง รถรถคันอื่นไม่มีแตะเลยไม่ต้องเหยียบเลย เออ แน่ ไม่เชื่ออีกไอ้นี่ ฮะ ได้กี่เที่ยวแล้ว สิบกว่าเที่ยวแล้ว เที่ยวกี่บาท ร้อยสี่มั้ง คันนู้นจอดแล้วครับเย็นแล้วตักคันเดียวพอ เจ้าสมพงษ์ก็ต้องมาซ่อมตัวเดินด้วยนะ แต่ยังขุดได้ครับ ค้ำเอา บด ไม่ต้องแตะคันเร่งอ่ะ เออเซฟน้ำมันไง อุ้ยแค่นี้เองไม่เห็นจะชันอะไรเลย มันไม่ได้ชันอะไรเลยโบท <laughs> โดนหลอก <laughs> ไอ้โบทโดนหลอก โอ้โหมีกระเด้าครับ ปู้ดี อ่อนเล็กๆน้อยๆครับ พอดีเลย นี่ครับไม่ต้องค้ำค้ำเดิน ตัวนี้นี่เสียแพรก็ซ่อมรอบหนึ่งแล้วนะตัวเดินพังอีกแล้วครับ เอาละครับคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ